สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเอเชียนคัพ U23 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายนกันหน่อยดีกว่านะ เป็นเกมในกลุ่ม D มาเลเซียก็แพ้ให้กับเวียดนามไป 0-2 ส่วนคูเวตแพ้ให้กับอุซเบกิสถานไปกระจุยเลยฮะ 0-5 มาดูตารางคะแนนกลุ่ม D นะ อันดับ 1 แล้วก็ 2 ตอนนี้เป็นอุซเบกิสถานกับเวียดนามเก็บไป 6 คะแนนเต็มกอดคอกันเข้ารอบต่อไปแน่นอน 100% ในขณะที่อันดับ 3 กับ 4 อย่างมาเลเซียกับคูเวตที่ยังไม่มีคะแนนก็กอดคอกันตกรอบ และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันด้วยโปรแกรมรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายเกมที่ 3 นะฮะวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน วันนี้เป็นเกมของกลุ่ม A 4 ทุ่มครึ่งเตะพร้อมกัน จอร์แดนพบอินโดนีเซีย แล้วก็กาตาร์เจอกับออสเตรเลีย วันจันทร์ที่ 22 เมษายนฮะมี 2 กลุ่ม B กับ C นะ 2 ทุ่มเนี่ยเป็นเกมในกลุ่ม B ญี่ปุ่นพบเกาหลีใต้แล้วก็ UAE เจอกับจีน ส่วน 4 ทุ่มครึ่งเป็นเกมในกลุ่ม C มาลุ้นทีมชาติไทยครับจะเจอกับทาจิกิสถาน แล้วก็ซาอุดิอาระเบียพบกับอิรัก ส่วนวันอังคารที่ 23 เมษายน 4 ทุ่มครึ่งพร้อมกันเกมในกลุ่ม D อุซเบกิสถานพบกับเวียดนาม แล้วก็คูเวตเจอมาเลเซีย